สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบเย็นมาในพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็สนุกเหมือนเดิมพี่นะครับนะเร้าใจนะครับเอ่อหลากหลายอีกเช่นเคยนะครับใครไวใครได้นะพี่นะครับสเต็ปของเราเลยพี่เฮ้ยนะครับใครไวใครได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกพี่ทุกท่านนะครับ ไปเลยดีกว่ารายการแรกของเรานะรายการแรกมันต้องเริ่มเขาเรียกอะไรเอาแบบสถานใจเร้าใจอะไรอย่างงี้นะพี่นันนะครับสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเอ่อพระผงน้ำมันไหมพี่อันนี้เก่ามากนะครับไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่ามากมากพี่ดูเนื้อดิ เป็นของ หลวงพ่อกวยหรือเปล่านะไม่นะกว่าพิมพ์ทรงนี้น่าจะเป็นหลวงหลวงพ่อกวยนะพี่นะน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยดูด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นี่คือธรรมชาติพระเลยพี่และราคาแบบว่าเขาเรียกอะไรเบาหวิวอ่าราคาที่เขาเรียกว่าเบาหวิวเนื้อสวย อันนี้เนื้อสวยจริงแนวนะและในราคาแบบเขาเรียกราคากระชับมิตรแนวสามร้อยพี่จะไปหาได้ที่ไหนดูเดิมๆดูง่ายๆนะพี่อยู่ในเล่มเดิมๆเลยแม่นางกวักนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะเอาสามร้อยบาท อุ้ยเนื้อผงน้ำมันนี่เก่าถึงยุค สามร้อยนะรายการแรกนะลองดูแล้วกันพี่นะพระเพิ่งได้มาแนวนะลองดูแล้วกันเอ่อองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อปานอันนี้เก่านะครับก็ร่องรอยในการใช้งานนะครับนะผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควรก็พี่ดูดิไก่หางสามเส้นหางสี่เส้นนะครับนะก็เอ่อสภาพก็ยังสวยอยู่นะ เขาเรียกได้อารมณ์ได้ความเก่าได้ความคลาสสิก นะครับอันนี้เขาเรียกว่าได้ความเก่าและได้ความคลาสสิกครับพี่อุดยังคงอยู่นะครับและอุดยังอยู่เดิมๆนะครับอุดยังคงอยู่และอุดยังอยู่เดิมด้านหลังนะพี่นะครับตรงขอบจะมีร่องรอยการกดพิมพ์นะครับนะร่องรอยลายนิ้วมือเห็นไหม ทั่วองค์พระเลยด้านหลังนะครับร่องรอยในการกดนะนี่ธรรมชาติเลยพี่จริงๆเร็วองค์นี้ธรรมชาติล้วนๆเลยนะสามร้อย นะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับธรรมชาติล้วนแบบนี้นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะได้เหรียญมานะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับนะหลวงพ่อลุ่ง อ่าวัดท่ากระบืออ่าปีสามสามเหรียญนี้เอาสองร้อยพ่อลุงเนี่ยเอาสองร้อยนะครับไม่ได้เอารุนแรงเลยพี่เป็นราคาแบ่งนะครับนะเป็นราคาแบ่งเอาสองร้อยพ่อลุงวัดท่ากระบือเอาไปสองร้อยนะครับพ่อลุงสองร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นจันลอยนะครับจันลอยปู่ทิม นะครับจันลอยหลวงปู่ทิมครับพี่ อันนี้ก็เอาเบาๆนะครับนะเนื้อผงพายกุมารเก่าแห้งเดิมชัดเจนนะครับนะเก่าแห้งเดิมชัดเจนดูง่ายสบายตาครับพี่นะร่องรอยลายยันพี่นะด้านหลังไหมเป็นรอยก็ได้รอยขอบซ้อนนะครับรอยขอบซ้อน สองร้อยนะครับอ่ะสองร้อยบ้างดิเออรออะไรอยู่พี่สองร้อยสามร้อยนะครับนะเอาสองร้อยแบ่งไปนะครับแบ่งไปแล้วก็ พ่อเดิม นะครับองค์นี้เป็นพ่อเดิมครับพี่นะครับหนองหลวงฐานสูงโอ้โหรอยหล่อนะรอยหล่อธรรมชาติความเก่า นะครับรอยหล่อธรรมชาติความเก่า อันนี้คือเขาเรียกอะไรทองเหลืองเขาออกสีเขาเรียกอะไรอมเขียวนะครับออกเหลืองอมเขียวฐานพระเอ่ยร่องรอยการตกแต่งนะครับนะรอยย่น ร่องรอยการตกแต่งรอยย่นนะครับนะนี่หนองหลวงฐานสูงครับพี่รอยจานนี่กลืนลงไปในเนื้อพระนะครับร่องรอยในการจานคือกลืนลงไปในเนื้อพระแล้ว สามร้อย นะครับเอาราคานี้แหละพี่ราคาแบ่งสามร้อยนะครับสมเด็จเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วสมเด็จมีกี่องค์สามสี่องค์ไม่พี่นะครับสมเด็จได้มาน้อยนะครับชุดนี้สมเด็จน้อยเอ่อหมายเลขหนึ่งนะครับหลังกระดาน อันนี้กรอบเขาแตกนะดูเขาแขวนเนี่ยอันนี้เขาแขวนผมได้มาแบบนี้เลยพี่ผมจัดให้เลยนะนะครับนะได้มาแบบนี้ผมก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้ สวยนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นทรงไม่ว่าจะเป็นเนื้อ อันนี้สวย สวยแบบกระชากใจนะครับนะสวยแบบมีอารมณ์มีมิติอ่ะอารมณ์แบบมีมิติอ่ะนะพี่นะนะสวยมากนะครับสวยมากหลังกระดานอันนี้เป็นกระดานแบบว่ากระดานถี่มีกระดานถี่มีกระดานห่างนะครับแล้วแล้วแต่อ่าแล้วแต่เขานำมาวางนะครับโอ้ยมวลสารชัดเจนพี่มันจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับนะโดยรวมแล้วสวยองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทองค์นี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับใส่ซองเลยนะครับหมายเลขหนึ่งขออนุญาตเขียนนะครับขออนุญาตเขียนนะพี่นะนะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อย นะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อยเดี๋ยวต่อเนื่องกันไป เอ่อพระองค์ไหนเอาองค์นี้ดีกว่านะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ นะครับซึ่งน่าจะเป็นของหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อทบด้วยดิ นะครับสมเด็จหลังหลวงพ่อทบเนี่ยอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อทบนะวัดช้างเผือกเนี่ย อุ้ยเนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าและแห้งสองร้อยบาทนะครับโอ้โหหลวงพ่อทบด้วยพี่ดูนี่ สองร้อยเนี่ยสมเด็จหลวงพ่อทบก็พี่วัดช้างเผือกพระสวยมากพิมพ์ฟอร์มในการกดนี่เด้งเลยนะครับนะพิมพ์เด้งๆเลยพี่ นะครับพิมพ์เด้งๆเลยพี่นะครับพิมพ์ฟอร์มสวย นะครับพิมพ์ฟอร์มสวยเอางี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้พี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะสองร้อยนะครับอ่าสองร้อยแล้วก็ขุนแผนบ้านกลางนะบ้านกลางองค์นี้เนื้อเป็นชั้นเลยเนี่ย อาจจะมีร่องรอยบิ่นร่องรอยความเก่าร่องรอยกระเทาะครับพี่เนื้อดินที่แห้ง นะครับเนื้อดินที่แห้งครับพี่นี่ครับเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลย นะครับเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่ สวยนะ นะครับสวยแบบมีมิติ นะครับสวยแบบมีมิติครับพี่ อ่ะสำหรับองค์นี้ นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับเอา สามร้อยบาทอ่าสำหรับองค์นี้พี่นะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทวางวันนี้ดีกว่านะครับแล้วก็วัวอันนี้เป็นวัวเขาเรียกวัวถักเชือกนะครับวัวถักเชือกแล้วมีคราบทองบางๆนะครับวัวถักเชือกและมีคราบทองบางๆนะครับ อันนี้เก่าจริงเห็นไหมนะครับนะเชือกนี่กลืนลงไปในเนื้อพระเลยไหม นะครับวัวถักเชือก สำหรับวัวถักเชือกองค์นี้นะครับนะเออไม่รู้ไม่รู้เกจิแต่ได้เก่านะครับได้เก่าและได้ธรรมชาติไม่รู้เกจิแต่ได้เก่าและได้ธรรมชาติเอาสามร้อยนะครับวัว นะครับวัวสามร้อยเอ่อวัวสามร้อยแล้วก็องค์นี้ แหมองค์นี้ก็โดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับนะโดดเด่นและเป็นธรรมชาติพี่ดูเนื้อเนี่ย อันนี้เหมือนเขาลงรักเนาะเออเหมือนเขาลงรักไว้เห็นไหม ลงรักรอยปีรอยแยะนะครับนะโอ้โหร่องรอยการเซตตัวอันนี้เป็นวัดไผ่ล้อมนะ ในวัดไผ่ล้อมครับพี่นะครับนะเออวัดไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมเอาสองร้อยนะครับนะคุณแผนดูง่ายด้วยเนี่ยนะมาได้มาเดิมๆเลยเอาสองร้อยนะวัดไผ่ล้อม วัดไผ่ล้อมสองร้อยแล้วแล้วก็เหรียญ อ่าเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพิงค์สวยมากสวยกริบเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อพิงค์อันนี้สวยนะอันนี้สวยอ่าหลวงพ่อพิงค์ครับพี่นะครับลพบุรีปีสองศูนย์นะครับวัดโบสถ์โกงธนู รุ่นนะครับนะรุ่นทศบารมี สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาแบ่งปันอ่าราคาแบ่งปันสามร้อยบาทชินราชใบเสมาฐานสูง เนื้อสวยนะชินราชใบเสมาฐานสูงของเราเนื้อเขาไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับอ่าเนื้อเขาไม่ธรรมดาแล้วพี่ชินราชนะครับนะใบเสมา อ่าองค์นี้เอาสามร้อยโอ้โหได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับนะจัดได้จัดไปพี่นะครับเออสามร้อยบาทจัดได้จัดไปแล้วก็เหรียญหล่อ สำหรับเหรียญหล่อเหรียญนี้พี่นะดูคราบน้ำทองนี่กระจัดกระจายทั่วทั้งองค์พระเลยพี่ นี่ครับเห็นไหมคราบน้ำทองอ่ะนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ใช่ไหมหลวงพ่อบ้านแหลม อันนี้พระสวยพี่นะครับอันนี้พระสวยพระเดิมเห็นไหมร่องรอยการหล่อธรรมชาตินะครับนะร่องรอยเหรียญอันนี้สามร้อยนี่ผมว่าเบาเลยนะนะครับสามร้อยนี่ราคาเบาๆเลยพี่นะนะหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยนะครับสามร้อยหล่อโบราณ สามร้อยหล่อโบราณแล้วก็องค์นี้พี่ปู่สุกปากคลองมะขามเท่าใช่ไหม อันนี้เนื้อเก่านะครับเนื้อแห้งแล้วมีคราบเห็นไหม เนื้อเก่าเนื้อแห้งมีคราบนะครับนะด้านหลังมีรอยจานหรือเปล่านี่ไงเนี่ยเป็นก้นหอยนะนะครับด้านหลังก็มีร่องรอยในการจานชัดเจนและเป็นธรรมชาติอยู่แล้วสามร้อยน่าจะได้อ่าสามร้อยน่าจะได้ แบ่งปันไปพี่สามร้อยบาทนะครับ สมเด็จครับพี่หมายเลขสอง นี่เนื้อสวย ในงานนี้เนื้อสวยพี่สมเด็จหมายเลขสองของเรา สวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ นะฮะสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ สมเด็จหมายเลขสองเรานะครับโอ้โหเนื้อหนึบนุ่มเลยพี่เอ้ยพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มไหม นะครับพี่ดิโอ้โหเป็นไงนะครับนะแกร่งเก่าได้เดิมนะครับแกร่งเก่าเดิมแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับไม่น่าพลาดไม่ใหญ่พลาดเลยพี่เนื้อเขาหนึบนุ่มจริง อันนี้เห็นยันขอบเออเนี่ยมีขอบมีข้างมีทองบางๆนะครับด้านข้างมีคราบทองบางๆเบาๆนะครับนี่ดูเนื้อ นะครับนี่ดูเนื้อโอ้โหเป็นไง น้ำโดดเด่นแบบเป็นธรรมชาติเลยสำหรับเนื้อหนึบหนับตุบตับองค์นี้นะสามร้อยหมายเลขสองนะครับนะหมายเลขสองเอาสามร้อยบาทนะครับเออหมายเลขสอง นะขออนุญาตนะพี่นะนะครับหมายเลขสองเอาไปสามร้อยนะครับเออหมายเลขสองสามร้อยต่อเนื่อง นะครับองค์นี้ เอ่อสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับนะเป็นของหลวงพ่อหลิวนะครับหลวงปู่หลิวครับพี่นะเป็นรูปหล่อโอ้โหอันนี้สวยเลยนะ เนี่ยครับหลวงปู่หลิวเนี่ยครับดูที่วัดไร่แตงทองนะวัดไร่แตงทองนครปฐมก็พี่อุดกิ่งเดิมตะไบแห้ง นะครับอุดกิ่งเดิมตะไบแห้ง แม่สำหรับองค์นี้พี่นะสามร้อย นะครับสามร้อยบาทไปต่อเลยพี่ แล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงพลนะนะครับทรงพลแล้วดูพิมพ์แล้วดูเนื้อเขาเนี่ย แห้งเก่าแนวนะแห้งเก่าโดดเด่นเอกลักษณ์ของเขาเลยแนวแห้งเก่า นะครับดูดิ สวยนะพี่นะ ด้านหลัง อันนี้เป็นรอยกระดานริ้วๆนะครับเป็นรอยกระดานริ้วๆเนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อแห้ง เนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อแห้ง อ่ะองค์นี้นะครับนะองค์นี้พี่นะทรงพลนะครับนะทรงพลนี่เป็นบ้านกลางเนาะ ดูเนี่ย เก้าโอ้ยเจ้าเก้าหรอสามร้อยนะครับเออสามร้อยจัดไปที่พี่นะครับรออะไรอยู่อ่ะใช่ไหมนะครับรออะไรอยู่สมเด็จหมายเลขสาม สมเด็จหมายสามเราก็ไม่ธรรมดาพี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมความแห้งความแกร่งความเก่าเม็ดมวลสารคาบแป้งเดิมๆพิมพ์สวยคมชัดลึก เนี่ยพี่นะครับตาม step ที่ผมพูดเลยนะครับนะตาม step ที่ผมพูดเลยพี่แนวไหนเนี่ยมวลสารยุบย่นรอยเอ่อรอยหลุดล่อนเก่าก่อนออกไปบ้างนะครับเป็นธรรมดาอ่าเป็นธรรมดาแล้วพี่นะครับ แหมองค์นี้สวยจริงนะครับเอ้ยสวยจริงเลยดูเนื้อ อ่าสำหรับองค์นี้นะนะนะสำหรับองค์นี้ขอราคาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่สมเด็จหมายเลขสาม นะครับองค์นี้พี่นะนะครับสมเด็จหมายเลขสาม มาใส่เลยนะครับนะใส่เลยดิอ่าสมเด็จหมายเลขสามนี่พี่นะเดี๋ยวขออนุญาตเขียน หมายเลขสามเอาสามร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่แนวก็จะเป็นองค์นี้เลยดีกว่าขุนแผนองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากเลยพี่นะสำหรับขุนแผนองค์นี้ผมว่าน่าจะเป็นของอยุธยานะนะครับเนื้อดินที่เก่าที่แห้งนะครับเออเนื้อดินที่เก่าที่แห้ง นะครับด้านหลัง กวดเขาเลยลอยนะครับนะรอยเห็นอย่างเด่นชัดแล้วพระเขาแห้งนะครับมีมิติ นะครับพระเขาแห้งมีมิตินะครับสำหรับองค์แบบนี้แบบผมว่าไงดีอะโอ้โหเก่าเก่าได้ใจเลยล่ะทั้งแห้งทั้งเก่าทั้งเดิมเลยเอาสามร้อยสามร้อยบาทครับพี่ขุนแผนองค์นี้นะครับนะเออสามร้อยบาทแล้วก็พระท่ากระดาน นะครับสำหรับพระท่ากระดานองค์นี้พี่นะครับมีรอยทองแต้มๆนะครับนะอยู่ตรงแข้งท่าน นะครับด้านหลังดูเนื้อเนี่ย ได้ธรรมชาติได้เดิมเลยอ่าได้ธรรมชาติได้เดิมเลยพี่สามร้อยนะครับพระท่ากระดานกาญจนบุรีสามร้อยบาท นะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับท่ากระดานกาญจนบุรีต่อด้วยมเหสวนเลยนะครับเออต่อด้วยมเหสวนเลยที่พี่นะครับแล้วรออะไรอยู่เล่าเนื้อชิ้นแบบนี้นะครับมเหสวนครับพี่นะครับหนึ่งในห้าเบญจภาคีนะครับ เนื้อสวยเนื้อแห้งนะครับเนื้อสวยเนื้อแห้งแฝงไปด้วยความเก่าเออแฝงไปด้วยความเก่าอ่ะพี่อีกด้านนึง เนี่ยเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อเขาแห้งนะครับเนื้อแห้ง อันนี้เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยมเหสวนเอ้มเหสวนสามร้อย นะครับมเหสวนแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นคล้ายๆรูปหยดน้ำกำแพงเพชรดูเนื้อดิเนื้อนี่แกร่งแกนเลยเออแกนเลยพี่เอ้ยนะครับดูเนื้อเขาดิ เนี่ยคล้ายๆเขี้ยวงูคล้ายๆรูปทรงหยดน้ำแหละนะผมไม่รู้จะเรียกอะไรดี นะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีแต่เรียกด้วยความเก่านะครับนะเรียกด้วยความเก่าเออเอาสักสามร้อยได้ไหมนะครับสามร้อยได้ไหมพี่นะครับนะเนี่ย สวยแกร่งเก่าเดิมนะครับสามร้อยบาทนะครับหยดน้ำกำแพงเพชรคล้ายๆรูปทรงหยดน้ำอ่ะนะครับแล้วก็องค์นี้อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเป็นของหลวงปู่นะ หลวงพ่อดำวัดกุดดีป่ะเนี่ย นะพิมพ์หลวงปู่ทวดเขามีไหมนะครับหลวงพ่อดำวัดกุดดีอ่ะ นะครับเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าของเขามีหรือเปล่านะครับแต่นี้เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์อ่ะ เออหลวงพ่อดำเขาสร้างกี่พิมพ์มาพี่นะครับอันนี้ก็ต้องลองร่วมกันศึกษานะพี่นะนะเออเราร่วมกันศึกษาเอาสามร้อยบาทสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะราคาแบ่งปันอ่าสามร้อยบาทเท่านั้นราคาแบ่งปันนะครับแล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับนะเป็นเนื้อดินขี่ไก่ซึ่งมีความเก่า เก่าแกร่งแห้งเหลือเกินอ่าเก่าแกร่งแห้งเหลือเกิน นะครับเป็นพิมพ์ขี่ไก่ นี่ดูด้านหลังหลังกระดานเนี่ย นะพี่ดูด้านหลังนี่หลังเป็นกระดานเป็นริ้วริ้วริ้วเป็นทิวเลยเนี่ยนะครับนะเป็นริ้วเป็นทิวเลยเนี่ยแนวหลังกระดาน นะครับหลังกระดานนะพี่นะนะเป็นริ้วเป็นทิวเลย โอ้เจอแบบนี้ไม่จัดยังไงพี่นะครับนะเอาสามร้อยนะครับขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะขุดสระเนื้อสวยมากนะครับขุดสระในราคาสามร้อยใครไวใครได้นะครับขุดสระในราคาสามร้อยแล้วดูเนื้อดินับเนื้อเกินนี้ก็เยอะเออเนื้อเกินราคาไปกว่านี้เยอะ สวยมากนะครับสำหรับเนื้อองค์นี้นะนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะพี่ดูด้านหลังเนี่ย สามร้อยนะครับเอาสามร้อยขุดสระ นะขุดสระแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สำหรับองค์นี้นี่พี่นันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับเป็นเนื้อว่านในดูเนื้อเนี่ย โอ้โหทั้งแก่งทั้งเก่าทั้งแห้ง ทั้งแกร่งทั้งเก่าและแห้ง สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะพี่นันนะครับนะใครไวใครได้นะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดป่ะองค์นี้น่าเป็นเก้าเจ็ดแหละเนี่ย นะครับน่าจะเป็นเก้าเจ็ดหรือพี่เอาสามร้อยนะครับอ่าสามร้อยนะครับปู่ทวดเนื้อว่านรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับหลวงสิทธิการเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตา เนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตา สำหรับสมเด็จองค์นี้นะ อือหือดูเนี่ยนะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาดูไหมด้านหลังแมมวลสารนี่เป็นก้อนเลย นะครับรอยปีรอยแย่ไหมร่องรอยการเซ็ตตัวความเก่าเนื้อต้องแห้งมาก่อนแห้งจนแบบว่าเขาเรียกอะไรแห้งจนกรอบเลยเห็นไหมนะโอ้โหเป็นไงรอยปริรอยแยะทั่วทั้งองค์พระนะครับทั่วทั้งองค์พระรอยปริรอยแยะ เอางี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้นะหมายเลขสี่สามร้อยบาท นะครับเออหมายเลขสี่เอาใส่เลยนะครับหมายเลขสี่เอาไปสามร้อย นะครับราคานี้ราคาสุดเร้าใจครับพี่หมายเลขสี่ สามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ